3 2 1 let's go man สีที่จะออกคือซึมเอาแล้วแยกแหลมและสีเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยแจ็คแม่งมาว่ะ อุ้ยเอาอยู่ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel นักรักไรนะครับวันนี้คุณอยู่กับเกม TFT Team Fight Tactics ครับผม ซึ่งวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนมากดกาชานะครับแล้วก็พาไปตะลุย map โดยวันนี้เราจะไปมีไฮไลท์ในการมันแน่นอนนะครับคาดหวังไว้ว่าจะติด top 1 ถึง 3เผลอๆได้ top 1 อย่างแน่นอนแอคไว้ก่อนนะครับผมกับการอัปเดต patch ใหม่ครั้งนี้นั่นแน่นะครับแต่เดี๋ยวก่อนเนี่ยวันนี้เดี๋ยวเรามาเปิดชากันสักกันนิดหนึ่งนะครับผมมาดูไข่กันดีกว่าว่าผมอยากได้อะไรครับผมนี่คือตัวที่ผมอยากได้นะครับผมโอ้โห1ตัวแล้วก็มังกรก็สวยนะครับผม ผมว่าถ้าเปิดได้มังกร นี่มังกรเล็กแล้วก็มังกรคานสี่ขาสวยหมดนะครับผมก็เลยเลือกเป็นคอลเลกชันนี้เนาะ มานะครับไข่ก็เดี๋ยวเราเลือก10ฟองนะครับผมอันนี้ก็บอกว่า10ฟรี1ฟองครับผมจัดไปเลยจัดไปเลยมาครับผมตอนนี้นี่ครับผมได้ทำการเติมเงินมา 5,797 นะครับเดี๋ยวเราซื้อไข่แพ็คนี้เลยนะครับ11ฟอง จัดไปเรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับผม มาดูดีกว่าว่าจะได้อะไรตอนนี้ทั้งหมดเรามี11ฟองบวกกับไข่ season rare นะครับ1ถึง7นะครับผม ไปเลยละกันแบบทีเผลอสีฟ้าว่ะเอาเรื่องยังไงโอ้ยังเขียวนะครับผมได้1ดาวก็โอเคนะ โอเคอยู่นะครับผมแต่ยังไม่ได้ตัวที่อยากได้ครับผมยังไม่ใช่อันนี้ปลดล็อกถาวรเอาเปิดไข่ฟรีแจกจาก season pass กันซะหน่อยอ๋อตอนแกะแล้วมันจะมีสีฟ้าโอ้แต่นี่ฟ้าแน่นอนอันนี้ฟ้าจริงเจ็ดเก้สกายเกม เอาเรื่อง epic legend ถาวรให้ยะเอาเรื่องบนนี้ เฮ้ยดวงมันมาว่ะต่อไปเลยละกันซึมเอาแล้วแยกแหลมและสีเขียวอะไรวะ Dark Star นะครับผม1ดาว Little Epic เอ้ย Little Legend นะครับผมไม่เป็นไรรัวๆกันต่อไปนะครับผมไป สำหรับฟองที่9แสงสาดส่องและสีเขียว อย่าผวนเลยทีเดียวนะครับผม Black Mist หมอกสีดำเจโด ชื่อโคตรเท่นะครับผมไข่ฟรีสักฟอง ทำไมรู้สึกว่าไข่ฟรีมันดวงดีกว่า ครับโอเค รู้เรื่องความซวยไปตกอยู่ที่ไข่ฟรีแล้วครับน้องแพนด้าเรามาอย่างแน่นอนนะครับผมโอ้โห อันนี้เป็นอะไรเอ่ยนกน้ำนกน้ำบอก มันอยู่เบลดีนะครับคือต้องบอกเลยว่าอยู่เบลหมดเลยนะครับสำหรับไข่ใน TFT นี้น่ารักเกือบทุกตัวเลยนะครับผมต่อเลยแล้วกันนะครับฟองที่8นะครับยังไงสีอะไรอู้ฟ้า เอาแล้วอุ้ยเสียดายครับได้เป็นตัวลาวาแทนนะครับผมโอ้โห ไฟบรอนนะครับได้เป็นตัวลาวาแทนแต่ถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่แต่อยากให้ซ้ำเยอะๆนะครับเอฟเฟกต์มันจะเปลี่ยนนะครับตัวละครมันจะดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะครับตัวละครจะดูแบบมีอะไรมากขึ้นเนาะวันนี้ใช้เสียงได้ไม่เต็มที่นะครับต้องบอกว่าถ้าใครติดตามก็จะรู้อยู่ว่าผมเป็น ทอมซินเนาะ แล้วก็มันเจ็บโคตรๆเลยมาต่อไป ฟองที่7เอาละเอาวะสีเขียว โอ้ไม่ซ้ำด้วยนะครับฟุตตี้โอ้โหเรียบร้อย ให้อารมณ์แบบแก้วมังกรอันนี้เขาน่าจะกินแก้วมังกรมาอันนี้เป็นเหมือนเป็นผลลองซูมดูเห็นนะอันเนี้ยเนื้อแก้วมังกรอันเนี้ยจุกของแก้วมังกรส่วนอันเนี้ยสีผิวแก้วมังกรเลยตัวเนี้ยมันแก้วมังกรเลยครับผมมังกรแก้วมังกรอันเนี้ยไอตัวเนี้ย คอนเซ็ปต์น่ารักดี ผมว่าผมชอบอาจจะเล่นตัวนี้นะต่อไป เอาวะเอาวะสีฟ้ามาให้ดีใจหรือเปล่าโอ้โหเกี่ยวไปก่อนเลยเอ้ยแก้วมังกร2ดาวมันเลือกผมผมเลือกมันแล้วมันเลือกผม action เปลี่ยนครับเป็นแบบกระพือปีกแล้วก็ตามครีบนี่แบบมีลายชัดเจนขึ้น เย็ดเค เอาวะต่อเนื่องเลยแล้วต่อเนื่องเลยแล้วไม่ได้ค้างครับกดไม่โดนต่อเนื่องเลยแล้วกันแก้วมังกรอุ้ยม่วงม่วงขอเป็นไอ้จ้าเสียดายมากเลย โอ้ผมอยากได้ตัวอีกแบบนึงอะครับ แต่ได้ตัวนี้มาไอตัวนี้นะครับเขาบอกว่าฮันนี่บัสนะครับก็เปรียบเสมือนตัวเองเป็นผึ้งน้อยนะครับดูจากที่มือได้นะครับถ้าคนชอบก็อาจจะดูเป็นผึ้งแต่ผมกลัวรูยังไงไม่รู้ดูแล้วก็หลอนๆแล้วหลังนี่มันเป็นเหมือนรังผึ้งกลมๆนะน่ารักดีหมดมาเรียบร้อยอุ้ย2ตัวเหรอเอา วู้ฮู้2ตัวติดเลยเชี่ยแล้วก็อันนี้ก็คือ ข้างหลังเขาเป็นไอ้นี่เลยเฮ้ยมันได้2ตัวติดแบบนี้เลยเหรอสุดยอดมากดวงดีนะเนี่ยข้างหลังนี้ก็คือเขาเป็น เหมือนกระเป๋าเดินทางครับคือเจริญวัยเจริญพันธุ์เจริญพันธุ์เอ้ยเย็ดเป็ดเอาเรื่องว่ะต่อเนื่องเลยแล้วกันไหนๆดวงก็มาแล้วอย่ารีรอสีโอ้เขียวถ้าเขียวเป็นฟุตตี้ไอโย blacksmith 2ดาวครับผม เป็น blacksmith 2ดาวหมอกมืดโอเคครับผมเดี๋ยวเราเปิดไข่ฟรีกันอีกสัก1อันนะครับอันนี้สุ่มตั้งแต่ซีรีส์1ถึง7เลยนะครับเยอะมาก และโอ้โห น้องหมูสุดน่ารัก ไม่นะครับไฮไลท์เราอยู่ที่3ฟองนี้นะครับตอนนี้ผมอยากได้ฮันนี่ให้เป็น3ดาวไปเลยมันจะได้เท่แต่ถ้าไม่ได้ฮันนี่ก็ขอฟุตตี้นะครับผมไป ฮันนี่โอ้ยผมเพิ่งรู้นะมันเปิดสีม่วง2อันติดได้เลยสีเขียวต้องลุ้นฟุตตี้แล้วล่ะ Earth Titan นะครับผมโอ้โห feel ก็จะเป็นเหมือนก้อนดินทั้งตัวแล้วก็มีหญ้าปกคลุมนะ ก็ถือว่าน่ารักดี แต่ฉันอยากจะได้ฮันนี่ไม่ก็พุตตี้ พุตตี้เอ้ย สี natural เลยอันนี้นะครับสีแบบสีมาตรฐาน มังกรมาตรฐานมีตรงนี้ด้วยนะเหมือนจากกระเซียนของโทคังเงะซึนาเดะนะครับผมโอเคเหลือ2ฟองสุดท้ายครับผมเอาฟองสุดท้ายแล้วเหรออ่ะไปกันครับผมสำหรับฟองสุดท้ายใน3 2 1 let's go man สีที่จะออกคือ ไอ้ยา จบแล้วเลยครับไอ้นี่ก็บนหัวมันก็เติบโตมาเป็นอีแขกโอ้โหอยากจะเปิดเพิ่มว่ะเอาอีกเอาอีกเอาอีกสักนิดไม่ไหว แม่งเอ้ยมันต้องมาดิวะไปอีกหนึ่งฟองก็เอา อีกหนึ่งฟองก็เอาจัดไปสุดท้ายท้ายที่สุดอันนี้ครับจะส่งเสริมให้ผมได้3ดาวตัวแรกใน ID หรือเปล่านะครับผมเตรียมตัว3 2 1สี ฟ้ายังไง เรียบร้อยอดแตกเป็น Thunder Breeze นะครับผมโอ้โห ไอ้นี่ไม่มาเลยตัวที่อยากได้ไม่มาเลยมาตัวเดียวก็โอเคอยู่นะครับผมเอาละครับผมก็ได้มาเรียบร้อยโอ้จริงๆมันมีภาพให้ดูที่ตรงนี้แต่ไม่มีดาวมันยังล็อกอยู่อ๋อนี่ไง โอ้ my god มันมีดาวให้ดูเอ้ยตัวนี้น่ารักจังเป็นเหมือนถ้วยน้ำชานี่ของผมครับ โอ้โหไอฮันนี่ของผมนี่หายากมากอยู่นะพูดเป็นเล่นเอ้ยพูดเป็นเล่นไปอ่ะของจริงอ่ะน้องเบา อันนี้เป็นสีฟ้าเอง อุ้ยไอตัวนี้มันแลดูเซียนว่ะถ้าเลเวล3เหมือนจะมีผึ้งมาบินรอบๆด้วยปะเนี่ยอุ้ยเอาต่อปะต่อปะแชทต่อไหมคอมเมนต์ป่ะ <laughs> อันนี้ก็น่ารักครับมังกรผมได้มาเยอะมากโอเคนี่ครับผมไปเดี๋ยวเราไปลุยกันสักหนึ่งแมตช์ดีกว่านะครับผมให้ชื่นใจนะครับผมไปลุยกันเลย
ตามแผนพี่พุกตามแผน <laughs> เพลงสุดท้ายแน่นอน
<laughs> โอ้ มาตานี้พี่เอาจริงนะน้องๆ
เฮ้ยโอ้พี่พุก
เอ้ย
damage หลายพัน
จะโหดกับน้องพี่ฟุก
อย่าหาว่าพี่ไม่ปานี
ไม่นะ
ไอ้เหี้ยเจ็บ
อย่าหาว่าพี่ไม่อาปานี
เออ ไอ้เหี้ยแล้วเนี่ย
ร้องขอชีวิตกันเลย เฮ้ยพี่ไปเล่นเรือบ้องแล้ว
ได้เลยพี่
อะไรอะแล้วอะไรเนี่ย
เอาแล้วปะทะ
ไม่คือตัวประทะเล่นไม่เป็น ขอย้ำพี่ฟุกย้ายไปเล่นเลอบองแล้ว
ประกาศประกาศ
ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าพี่ฟุกไปเล่นเลอบองแล้วย้ายตามย้ายหนีเลย
ย้ายหนีเฮ้ยพี่ฟุกพี่ละบล็อกสองไอ้เหี้ย assassin เหี้ยเต็มไปหมด
ย้ายหนีขอย้ำย้ายหน
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วไอ้คิงโซมอนเนี่ยมันเล่นเลอบองเนี่ยพี่
ี โอ้ยไอ้หนุ่มคิง ไหวไหมเนี่ยน้อง
พี่ฟุกมันต้องมีตัวแทง
เฮ้ยกูได้นอนเถอะ
มันต้องมีตัวแทงพี่ฟุก
โอเคโอเคเฮ้ยขอย้ำตอนนี้พี่กลับมาเป็นไอ้ปะทะแล้ว
What the fuck bro
รับทราบ ครับ
ขายเลยขายเลยกลับมาเป็นปะทะแล้วของไม่เป็นใจ
ทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยนทราบแล้วเปลี่ยน
ผมไม่เป็นใจ
ตามแล้วไม่เปลี่ยนย้ำมาเป็นปะทะแล้ว
น้องบอกไอ้
อย่างนิ่งเปลี่ยนดิไอ้สัตว์
เฮ้ยเบา
ใจเย็นลูกใจเย็น
อ้าวเจมส์ยังไงดี
เฮ้ยผมเจอ
โอ้ยพี่ฟุกอ่อนให้ผมหน่อยครับ
โอ้โห
เฮียพ่อแม่พี่น้องเขามีเวลคอร์ดจากไหนกูงง
ปากถือสากมากถือศีล โอ้ยเจมส์โอ้โห เจมส์พูดยังไงต้องคูณ100อ่ะคือตั้งใจเล่นมากเกิน
โอ้โห
ใช่เหรอ
ดูตังผมด้วยพี่ดูตังผมด้วยดู
ดูดิ กระดูกคนละเบอร์อ่ะ
รบกวนดูตังผมหน่อย
เต้
ว่าไงพี่
ยังไง
เออยังไงอะไรอ่ะไอ้บอกตอบว่าอะไรอ่ะ
<laughs> ยังไงอาการมันยังไง
ไอ้เหี้ยผมจะตายผมใส่ของพี่
เจมส์ยังไงเจมส์
ของเธอ
แป๊บนึงพี่ขอใช้สมาธิก่อน
อ้าวลาบหมู
ของคุณด้วย
เต้นี่มันคือปะทะหรือว่าทำไมไม่น่าเกรงขาม
โอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่มันมีมอเตอร์ไคเซอร์แล้วครับพี่น้องปะทะเต็ม
ปะทะมันต้อง มีแจ็คเว้ยพี่มันต้องมีแจ็คไงก็ต้องแจ็ค
มันไม่มีแจ็คส์นะที่เด้
เก็บตังค์ up level ให้ได้แจ็ค
เลเวล7ใช่ไหมล่ะ
ใช่
ส่งสัญญาณเตือนได้นี่มันมอเตอร์ไค
เท คเช็คห้าป่ะ
เอ้ยกูเลือดกูเหลือ30แล้วเว้ยฮัลโหล
เซอร์แล้ว พี่กดอะไร
มาเต้แจ็คมาแล้วเต้ไงต่อ
โคตรสุดมันคือ carry พี่
ใส่ของให้มันเลยเหรอ เฮ้ยเราไม่ใส่ของเงาได้เปล่าเจม
ตัวพี่เล่นตัวอะไรเล่นอะไรอ่ะ
โอ้เจม ฟังวะเนี่ย อ๋อเคนเน่นตัดเลือด
ไม่ต้องใส่ของเงาก็ได้
กูไม่เล่นเวรเลย
ไอเวนั้นเล่นแล้วไม่เคยนั่นเลยไม่เคยเกิดเลย
ผมไม่
เฮ้ยโอ้ยนี่นูนู่มันโหดมากเลยไอ้นั่นอ่ะ
เฮ้ยพี่อาจจะมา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 
อาตมาภาพเหรอพี่
มาแล้วมาแล้วไม่รับเต้พี่มาพี่มาพี่มามาแล้ว
<laughs>
ใส่ให้แจ็คเนาะไอ้แก
เกิดอะไรขึ้นวะ
ไอ้เหี้ยกูใส่ผิด
มันเกิดอะไรขึ้น
ไอ้ศาสตร์พังเล
เฮ้ยถูกแล้วถูกแล้วเนี่ยแจ็คใส่นี้ถูกแล้วนี่
ย
เกิด
อ๋อแล้วแม่ง auto เลือกของมาให้กูด้วย
ถูกแล้วพี่ อันเนี้ยอันนี้ถูกแล้วพี่แจ็คก็ใส่นี้ถูกแล้ว
ถูกแล้วถูกแล้วนี่
รู้แล้วแต่มันปัดโทเอ้ยกูเซ็งว่ะ
<laughs> อะไรวะ
เฮ้ย นี่ไง นี่ไง
ไหวอยู่พี่
โอ้ยเจ๊ เฮ้ยเลือดกูเหลือ3อะโหล
อืม
เฮ้ยมึงเบิ้งสิตาดูดิ เฮ้ยเอาทุกอย่างมาถูกไม่แจ็คเลยเร็ว
เร็วเร็ว
ดาบใส่อะไรเจมมาดูช่างจอมึงดิ
แจ็คอะมันคือแจ็คคือคนแบก
อะไร
เจม
อะไรนะ
มาดูจอพี่เร็ว
ไหน
ใส่อะไรให้แจ็คเร็วๆจะแพ้อยู่แล้วเนี่ย
แจ็คใส่ดูดเลือดดูดเลือด
ไม่มี
เอา
ซิลเวอร์ก็ไม่มี
แล้วไงอันนั้นไอ้คุยซูเบตคุยซูเบตที่ตีไว้
ทำไงอะ
เห็นไหมพี่
ไอ้ธนูกับไอ้เวทธนูไอ้คาถา ใส่ไปก่อน
ใส่ไปก่อน คิดจะงงคิดถึงฮุนซู
เนี่ยแล้วผมไม่ได้ทำทีมตัวเอง
ไม่เป็นไรช่างมัน โอ้ยมาว่ะเฮ้ยแจ็คแม่งมาว่ะ อุ้ยเอาอยู่
แจ็คมันโหดพี่ทำได้
หลอยอยู่หลอยอยู่
เชี่ยหลอยอยู่เหลือ3แพ้ไม่ได้แล้วเว้ย เฮ้ยพี่ลืมว่าพี่ต้องเอาอะไรผ้าคลุม
ดาบหรือเปล่าดาบพระคุมอ่ะพี่ฟุกอ่ะ
อะไรเต้เฮ้ยเจมส์เร็ว
อะไรอะผมจะไปรู้ไหมเจมันทำพี่โลกเหรอ
ดาบ ดาบ ดาบดาบ
<laughs> พี่ฟุก
ดาบไปก่อน
เชี่ย
แล้วผมเอาอะไรแล้วผมเอาอะไรวะ
พี่ฟุกไม่เอาดาบพี่ฟุกไม่เอาดาบ
ไอ้เหี้ยกูคุณแล้วจ้า
เฮ้ยเอาเฮียนี่แล้วกัน
เฮ้ย
เจ็บอะไรอะ
เอา ดาบอยู่นี่เฮียหลอน
ก็ด่ามาอยู่นี่ไง
ผมบอกให้เอาดาบ
เซ็งว่ะแม่งมันโดนหลอกอะ
เจมอย่าไปหลอกพี่ฟุกเลย
กูเอาไอ้นี่มาทำไมวะเนี่ย
เจแม่งไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยไม่ได้ช่วยไม่ได้แบบ เฮ้ยเครียด
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เหรอผมวะ
โอ้โห แม่งจะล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 งจะส่งกูไปสู้อย่างเดียวเลย
ไหวไหมบุ๊กยังไหวอยู่ปะ
ไม่รู้กำลังตึงกำลังตึงแจ็คกำลังแบกเลย
เอ้ยแจ็คเดือดแจ็คเดือดแจ็คเดือดมากแจ็คเดือดมาก
โอ้แจ็คโดนซีซีได้ไงอะใส่ฟิสิเวอร์โอ้ไปเลย
แจ็คเดือดมาก
เอาละครับผมยังไงก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากทุกๆคนไว้ด้วยนะครับผมจบเป็นอันดับที่ 0/8 อะไรก็ถ้าอยากจะเห็นความสามารถที่แท้จริงก็ยังต้องกดติดตามช่องไว้นะครับไม่ว่าจะเป็น Sometime สุเมตานะครับแล้วก็ jameconer นะครับเพราะนี่คือส่วนหนึ่งของการ stream ครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดี
เดี๋ยวใช่เหรอพี่
กูไปแล้วเจอกัน